โดนครับท่านผู้ชม โดนครับโดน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  ทึกไว้ทึก คอใหญ่ เอ้ยจินวิ่งหมุนไปเลย
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งติดตามด้วยนะครับ
คลิปนี้ก็พาท่านผู้ชมมายิงบกหมาย น้ำปวนครับท่านผู้ชมหมายก็เดินทางมาถึงครับมาดูสภาพหมายในทริปนี้ครับ เป็นสาหร่ายจะเป็นกอไผ่ใต้น้ำครับท่านผู้ชม เราจะดัก ปลาตาม ป่าสาหร่ายตามกอไผ่ครับทริปนี้เดินทางมากับน้องชาย สองนาย ที่ได้วิ่งมาทำภารกิจ <laughs> ทริปนี้อากาศไม่เป็นใจเลยครับท่านผู้ชม มืดครึ้มครับ ฝนตก มารอบเช้ามารอบหนึ่งแล้วครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเรา หาเลาะยิงปลาตาม ป่าสาหร่ายครับ มาจีวิ่ง คุณพร้อมหรือยัง <laughs> โอเคครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเราไปทำภารกิจกันเลยครับ ก็ขอออกตัวไว้ก่อนนะครับท่านผู้ชมว่าคลิปนี้ยิงโดนไม่โดนยังไงก็อย่าว่ากันนะครับเพราะผมยังใหม่อยู่ครับ โอเคครับเดี๋ยวไปลุ้นด้วยกันว่าผมจะเจอตัวหรือเปล่าครับ พาวิ่งครับ มาพร้อมกันแล้วเดี๋ยวลุยกันเลยครับ Let's go โดนครับท่านผู้ชม โดนครับโดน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  โดนครับโดนโดน โอ้ย โดน น่าจะเป็นปลาช่อนครับ โอ้ อยู่เลยครับนี่ ติดกอไผ่ครับ โอ้ย ขออนุญาตครับ โอ้ตื่นเต้น นิ่งเลย โอ้ น่าจะไปเกี่ยวตอไม้ครับท่านผู้ชม ยังโดนครับยังโดนยังโดนครับยังโดน โอ้ยตื่นเต้น โอ้ย น่าจะติดกอไม้แล้วครับ เมื่อกี้ มัวแต่มองหุ้นครับ ทางนี้ปลาช่อนขึ้นครับท่านผู้ชม โอ้ย อยู่ไหมล่ะ น่าจะติดกอไม้ครับ อยู่ครับอยู่ยังอยู่ครับยังอยู่ เดี๋ยวมัดไว้ตรงนี้ครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเอาลูกใหม่ หมายโดยรวมก็ สวยมากเลยครับท่านผู้ชม ดักปลาล่องตรงตามกอไผ่ตรงนี้ครับ ยิงไปแล้วครับหนึ่งนัด ติดกอไม้ครับ เดี๋ยวขออนุญาตวางไว้ก่อนครับ โอ้ยปลาช่อนครับ ติดกอไม้ด้านล่างครับ นิ่งเลย โอเคครับ เดี๋ยวต้องลงไปเอาครับ เดี๋ยวให้จีดีวิ่ง ถือหลอดไว้เดี๋ยวผมไปเอาครับ โอ้ นัดแรกก็ โดนละ เปียกละ โอ้ย ไม่ได้เอาอุปกรณ์มาด้วยครับท่านผู้ชม ไปพันบ่ น่าจะไปพันครับท่านผู้ชม กิ่งไผ่ ไหนอยู่ไหน อยู่ไหมเอ่ย อยู่ไหม อุ้ย ดึงได้ไหม จีดิวิ่งดึงได้ไหม เออ เอ็น150 ปอนด์ครับ โอ้ย ถ้ามีมีดเจียวเลยนะครับท่านผู้ชม โอ้ นี่คอใหญ่นี่ ไซส์โลกว่า มีแน่นอนครับตัวนี้ คอใหญ่ เอ้ยจีดิวิ่งหมุนไปเลย ได้ไหม ท่านผู้ชม ต้องให้จีดิวิ่งช่วยครับ โอ้ย สุดยอดเลย นึกว่าปลาชโด นี่ปลาชอค่อนใหญ่ปลาช่อนใหญ่ สุดยอดสุดยอดโอ้ โอ เคครับท่านผู้ชม เดี๋ยวตัวต่อไปครับทุลักทุเลมากเลยเลย โอ้ ย้ายหมายครับท่านผู้ชม มา ขึ้นบนต้นไม้ แถวกลางอ่างมาครับ เจอปลาช่อนครับท่านผู้ชมเจอปลาช่อนอีกแล้วครับแต่ตัวไม่โตครับ รออยู่ตรงหน้านะครับ หมายรวมก็ สวยอยู่เหมือนกันครับแต่น้ำไม่ค่อยใสครับ ปลาช่อนลอยมาแล้วครับ ลองยิงปลาช่อนดูครับ ตัวไม่โตครับตัวนี้ โอ้ย หลอดตกไปนู่นเลยครับท่านผู้ชม <laughs> ไม่รู้ว่าโดนหรือเปล่า <laughs> โอ้ ไม่น่าโดนครับสายนิ่งเลย โอเคครับ เดี๋ยวลงไปเอาหลอดก่อน <laughs> แย่เลยโอ้เอาใหม่ครับเอาใหม่ มาได้สักพักแล้วครับท่านผู้ชม ปลาขึ้นไกลครับปลาขึ้นตรงนู้นครับ ไม่ยอมเข้าใกล้คนแล้วครับไม่มีแดดด้วยครับที่นี้ จุบช่อนตัวเล็กอยู่ตรงนี้ครับ โอ้ไม่มีแดดเลยครับท่านผู้ชม แย่เลยครับทริปนี้ อากาศก็ครึ้มๆครับเหมือนฝนจะตกอีกแล้วครับ สภาพหมายก็ อย่างสวยครับท่านผู้ชม สวยมากเลย ถ้ามีแดดอีกสักหน่อยนะ อย่างงามเลยครับ ปลาส่วนมากจะเป็นปลาชะโดครับหมายนี้ขึ้น ปลาช่อนไม่ค่อยมีเลยครับ ลมด้วยครับ ทีนี้ โอเคครับเราดักกันต่อครับตรงนี้ครับ อุ้ยฮึกเว้ยฮึก <laughs> ฮึกเว้ยโอ้ <laughs> ยิงใต้น้ำ เป็นชโดเล็ก <laughs> นึกว่าจะไม่โดนครับท่านผู้ชม จีได้วิ่งมาพอดีเลย <laughs> เอ้ ปลาเขาลงแล้วเมื่อกี้ ยิงแบบเทพๆ <laughs> ตัวเล็กครับท่านผู้ชมตัวไม่ใหญ่ครับ อ่ะดูกัน โดนนะโดนนะ
จับแล้วครับ
โดนแต่ติดอะไรไม่รู้ติดหญ้า นี่ไอโดยักษ์ไอโดยักษ์ ปลาลงแล้วอุ้ย นี่ ตัวไม่ใหญ่ครับท่านผู้ชม เฮ้ย แรงแรง ปลาลงแล้วเมื่อกี้ยิงเผื่อเป็นคืบ มาแล้วมาแล้วแต้มที่สอง เฮ้ยเป็นไงล่ะ อย่าเด้ออย่าเด้อ ภูมิใจนะตัวแค่นี้ก็ภูมิใจครับท่านผู้ชม ตัวแค่นี้ก็ภูมิใจครับ ไม่เล็กเด้อพอได้เด้อพอได้เจ๋วเด้อนี่ครับท่านผู้ชม ผลงาน เจ๋วเจ๋วเจ๋วเจาะโลก <laughs> ยิงเข้าปากเลยโอ้ยแสดงว่าคนยิงนี้ไม่ธรรมดาเนี่ยยิงเข้าปาก ทะลุออกนี่เลย <laughs> สุดยอดเลยท่านผู้ชมดูไซส์ครับ ไปนั่งกันต่อครับท่านผู้ชม อะไร อะไรผมต้อง หยุด พอแค่นี้ครับสำหรับทริปยิงบกครับยิงประมาณ2 ชั่วโมงกว่าๆครับท่านผู้ชมเพราะทริปนี้ ไม่เจอแดดแล้วครับปลาก็ ไม่ค่อยขึ้นครับ สำหรับทริปนี้ มาดูผลงานในทริปนี้ครับ ผมได้ ไอช่อนใหญ่มา1แต้มแล้วก็ปลาชะโดมา1แต้มครับ ปลาช่อนตัวนี้ไซส์ประมาณ โล4กิโล5ครับเกือบ2กิโลครับนี่ครับ ไซส์ของปลาช่อน ก็ผลงานก็ มีแค่นี้ครับท่านผู้ชม สำหรับทริปการยิงบก ครับสำหรับการยิงบกน่าจะเป็นครั้งที่2ครับ ก็มีผลงานมาฝากท่านผู้ชมน้อยมากครับ เราคงต้อง ฝึกฝนกันต่อไปครับสำหรับเพื่อนๆที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปใหม่ๆต่อไปด้วยนะครับ Pharn Diving ครับคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งติดตามด้วยนะครับ